นี่
อุปกรณ์ไม่พร้อมครับวันนี้
แดกดินละ
ไอ้โน้ตเราเป็นคอศก
โคศกแล้วเหรอ
เปิดเลย สวัสดีครับวันนี้เราก็มากินแบบเพื่อนๆนะครับ
วันที่แล้วโคศกลิ้นพันอีกแล้วอ่ะ โคศกลิ้นพัน
บรรยากาศแถวบางกะดี
โฆษกลิ้นพัน
ดูบรรยากาศหนะครับ คุณเอกครับ พอครับเพราะมันมีแค่นี้
ครับ
<laughs> อย่าให้มากกว่านี้
โอเคนะครับกำลังตั้งวงกันอยู่
ครับ เราเพื่อนไม่มาไม่ได้มาไม่ต้องเสียใจ
อีกสักแป๊บครับโอเคขอบคุณครับ ปิดเทคไว้เพื่อน
อะไร
เฮ้ยบางมาอย่างเงี้ยหม่อมแม่ไม่ว่าวะ
ว่าดิ
เฮ้ยหม่อมแม่ไม่ว่าหรอกเพราะเรามาวัง
ไม่ใช่
ว่างไหน
หมอแม่มึงไม่ว่าเราบัง
มา
เพราะเราตอนนี้เราอยู่กันในวังอยู่ เข้าใจปะ
<laughs> มุกฝืดว่ะ อ้าว
บอกแล้ว
หรือมึงไม่เชื่อว่านี่คือวัง นี่
มึงเห็นไหมประตูวังไอ้เชี่ย
นี่อยู่ตรงประตูวัง
นั่นน่ะไอ้เหี้ย นั่นคือข้าราชบริพาร
พอพอพอ
หรือมึงจะดูหัวปลา นี่หัวปลาหรือหัวอะไรวะเนี่ย ดูบรรยากาศ
ไป
แล้วปลามันอยู่ที่ไหนหัวไหนหาง
นี่นะสัญชาตญาณปลานะเว้ยเวลาปลามันว่ายมันจะมาแหวงหัวมันเข้าใจปะ จบปะ
แล้วไหนหัวนี่คือหัว
เนี่ยหัว
อ๋อเหรอ
นี่คือหาง
แล้วปลามันได้ไง
ก็สัญชาตญาณปลามึงฟังกูก่อนดิ ปิดเทคดิ ไอ้เหี้ยบอกแล้วเอาสดๆไอ้เหี้ย
มึงไม่บอก มึงไม่บอกว่า
มึงมานัดอย่างงี้ไอ้เหี้ยตายเลย
มึงก็บอกเลยว่า
นั่นเงี้ยพูดไม่ถูกเลย
ปลามันก็เรียนมาเหมือนกัน
พูดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
มึงไม่ก็บอกปลามันก็เรียน
นี่คือหนอนยาวเบสโป
ยังไงครับคุณเอกได้ปลาบ้างยังครับ
มีเยอะเลยครับได้เยอะครับ แต่ช้างเอาไม่อยู่
กระชังรถนะครับ
ครับ
ขาดหรือรั่ว
ฮะ
กระชังขาดหรือรั่วเอาไม่อยู่
คือ จะโกหกมันก็ไม่ใช่นะ
นี่ปลาไป นู่นฉ่อมสกาย เฮ้ยปลาขึ้นเฮ้ยเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง